สวนสวนสวน พื้นที่ติดถนน มาสร้างบ้านสวนครับ งบน้อย นกน้อยทำรังแต่พอตัว ครับผมพี่น้องซอย วันนี้เข้าวันที่หก การสร้าง ถ่ายข้างหลัง สองห้องห้องนอนหนึ่งห้องพระหนึ่ง ตรงนี้ก็สิต่อเป็น ห้องครัวที่จอดรถห้องน้ำ บ้านสวน พื้นยกลอย กาไว้สองแสน ต้นกล้วยตัวนี้กล้วยไข่ ห้องนอนพื้นก็สิเอาประมาณนี้ ห้องนอนหกคูณสาม ตัวนี้กล้วยน้ำว้าครับ เฮือนพี่อายเฮือนลุง ปลูกบักเขียบ แก้วมังกร เบื้องด้านหลัง นะครับการสร้างบ้านสวนติดถนน ตรงนี้อาจจะเป็นทางจอดรถ ทางรถเข้ามานี่ หลังน้อยๆครับหลังน้อยๆ อ่าห้องนี้กว้างหกเมตรยาวสามเมตร ตัวด้านนี้ก็ กว้างสามเมตรยาวหกเมตรคือกันด้านนี้สิเก้าเมตร หลังน้อยๆเฮ็ดพออยู่ จักสิแล้วยามใด